เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม วันนี้เรามาเจอกันเช้าตรู่เลยนะครับพร้อมกับข่าวสารด้านตลาดนักเตะของทีมที่อัดแน่นเหมือนเช่นเดิมมากันที่ข่าวแรกนะครับกับรายงานเรื่องของฮันนิบาล เมชบลีกองกลางชาวตุนิเซียวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ได้รับความสนใจจากสโมสรเบิร์นลีย์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพโดยล่าสุดครับตอนนี้ทุกอย่างก็ได้ข้อสรุปแล้วเมื่อลอรี่วิทเวลสายข่าวปีศาจแดงระดับ tier หนึ่งของ The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษได้ออกมารายงานว่าตอนนี้นักเตะตอบตกลงย้ายทีมแล้วส่วนทางเบิร์นลีย์เองก็บรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราได้แล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัวและก็พ่วงกับออปชั่นบังคับซื้อขาดในซัมเมอร์ต่อไปด้วยสนนราคาทั้งสิ้น สี่จุดสอง ล้านปอนด์และตัวเลขอาจจะขึ้นสูงถึงหลัก แปดจุดสี่ ล้านปอนด์หากว่านักเตะทำได้ตามเงื่อนไขส่วนเสริมต่างๆที่มีการกำหนดไว้โดยในดีลของฮันนิบาล เมชบลีนะครับทางฟลาบิโอ โรมาโนเองก็ได้ Here we go ไปแล้วเช่นกันทั้งนี้สำหรับฮันนิบาล เมชบลีนะครับย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเราตั้งแต่ตอนเป็นนักเตะเยาวชนดังนั้นการย้ายทีมครั้งนี้ครับก็จะคิดเป็นการย้ายทีมแบบนักเตะจากทีมเยาวชนสามารถลงบัญชีได้เต็มจำนวนหรือว่า pure profit ไม่ต้องคิดค่าตัดจำหน่ายทำให้สโมสรได้กำไรจากดีลนี้เข้ากระเป๋าแบบเหนาะๆจึงแม้ว่าตอนซื้อจากโมนาโกเมื่อช่วง ห้า ปีก่อนนั้นสโมสรต้องทุ่มเงินไปมากกว่า ห้า ล้านยูโรด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่ดีลการคว้าตัวมาเนลกาเต้แดนกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงกันนะครับที่ก็ต้องบอกว่ายังไม่จบง่ายๆแต่ก็มีอัปเดตเข้ามาจากทางดาเมชเชตนักข่าวของ Sky Sports ที่ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้ได้ตกลงกรอบค่าตัวของมาเนลกาเต้ลงตัวแล้วครับด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรตามที่มีการคาดการณ์ก่อนหน้าซึ่งกับราคานี้นะครับก็รวมออปชั่นต่างๆแล้วด้วยและในตอนนี้ครับก็เหลือเพียงแค่การออกแบบสัญญาและก็โครงสร้างการชำระเงินเท่านั้น ทางด้านเอลปาอิสสื่อชั้นนำของประเทศอุรุกวัยนะครับก็ได้เผยข้อมูลอีกชุดว่าค่าตัวเบื้องต้นของอูกาเต้ในการย้ายทีมครั้งนี้จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าสิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ add-on หรือว่าส่วนเสริมต่างๆที่จะทำให้ราคาจบที่ หกสิบ ล้านยูโรตามที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการและที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับก็คือสักช่วงประมาณตีสามตามเวลาของประเทศไทยที่ผ่านมานะครับมีการจับภาพได้ว่าเจสันวิลคอกซ์ผอ.เทคนิคของสโมสรกำลังจะเดินทางไปยังปารีสเพื่อเช็คบิลอูกาเต้กับการเจรจาโดยตรงครั้งสุดท้ายกับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยก็จะมีชองโคลดบลังมือขวาของเซอร์เจมส์แรดคลิฟเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่จะอยู่ช่วยเจรจากับดีลนี้ด้วยครับดังนั้นตลอดทั้งวันนี้ก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากขึ้นกับดีลของอูกาเต้ด้วย รายงานต่อมาของ Damage Chet นักข่าวของ Sky Sports นะครับกับดีลการคว้าตัวเจดอนซันโชของยูเวนตุสยักษ์ใหญ่ของอิตาลีซึ่งจากอัปเดตล่าสุดครับวันนี้มีความคืบหน้าเข้ามาก็คือยูเวนตุสแจ้งความต้องการนี้ให้กับแมนยูไนเต็ดรับทราบแล้วครับว่าพวกเขานั้นอยากจะขอยืมตัวนักเตะมาใช้งานก่อนและก็พ่วงกับออปชั่นซื้อขาดที่ไม่ใช่การบังคับซื้อ ส่วนกับข้อมูลที่ว่าเชลซีก็สนใจนักเตะเช่นกันนั้นทางยูเวนตุสก็รับทราบแล้วนะครับแต่ได้ว่าพวกเขาก็จะรอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รวมถึงตัวนักเตะนั้นตัดสินใจเองว่าจะเลือกย้ายมาที่อิตาลีหรือว่าตัดสินใจร่วมทัพสิงห์บลูด้วยตัวเองครับทางด้านความเคลื่อนไหวของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เคยสนใจนักเตะเข้ามาเช่นกันช่วงก่อนหน้าล่าสุดนะครับทาง Sky Sports ยืนยันว่าทีมดังจากฝรั่งเศสเหมือนจะได้ถอนตัวจากความพยายามในดีลของซันโชไปแล้วนั่นเองครับ มากันที่เรื่องของสกอตต์แม็กโทมิเน่กันบ้างนะครับจากอัปเดตของดาเมเชตนักข่าวของ Sky Sports โดยจากรายงานครับมีการเผยว่าตอนนี้ในส่วนของรายละเอียดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนาโปลีนั้นได้มีการเจรจากันแล้วเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้การย้ายทีมจะสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นั้นตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาสัญญาส่วนตัวกันระหว่างนาโปลีกับทางสกอตต์แม็กโทมิเน่โดยในขั้นตอนสุดท้ายหากว่าทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับนักเตะก็จะเดินทางเข้ารับการตรวจร่างกายกับนาโปลีต่อทันทีก่อนจะทำการเซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในลำดับถัดไปครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของเอ็มมานูเอล เปอร์ตีอดีตกองกลางตัวเก่งทีมชาติฝรั่งเศสและก็ของสโมสรอาร์เซนอลที่ได้ออกมาพูดถึงกองหน้าตัวใหม่ของทัพปีศาจแดงอย่างโจชัวเซิร์กซีกับการเริ่มต้นบนเวทีพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งทางเปอร์ตีก็มองว่ากองหน้าวัยยี่สิบสี่ปีทำได้ไม่เลวเลยครับกับช่วงสองเกมหลังสุดที่ลงมาเป็นตัวสำรองของทั้งสองเกมแถมในเกมแรกก็ยังเป็นคนยิงประตูชัยพาทีมคว้าสามแต้มในบ้านส่วนเกมที่สองถึงแม้ว่าจะมีจังหวะนรกแตกไปหน่อยที่บอลจากกานาโชไปโดนหัวเข่าของเซิร์กซีเข้าประตูไปจนกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าแต่เขาก็มองว่าในภาพรวมแล้วออกมาได้อย่างดีและนี่ก็เป็นตัวบ่งบอกเอริค เทนฮากว่าในเกมกับลิเวอร์พูลสัปดาห์หน้าเขาจะต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะเล่นโดยไม่มีกองหน้าตัวเป้าอีกหรือไม่ครับด้วยเอ็มมานูเอล เปอร์ตีได้พูดถึงโจชัวเซิร์กซีเอาไว้ว่าประตูของโจชัวเซิร์กซีในเกมแรกเปิดตัวของเขานั้นมันยอดเยี่ยมมากนี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากของเขาจริงๆกับทีมใหม่ลีกใหม่และมันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าจะมีอะไรดีๆตามมาอีกมากมายหลังจากนี้ด้วยผมคิดว่าในเกมนั้นเอริค เทนฮากก็มีความสุขไปกับเขานะเพราะนั่นก็เป็นประตูที่มีเพลย์การเล่นที่ดีมากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมก็มองว่ามันเป็นเหมือนพรหมลิขิตฟ้าลิขิตอะไรทำนองนั้นด้วยเพราะในเกมกับฟูลแลมลูกทีมของเอริค เทนฮากมีโอกาสเยอะมากที่จะยิงประตูแต่ว่าสุดท้ายก็มาจบที่เขาแต่แน่นอนว่าเกมที่ผ่านมาของเซิร์กซีมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เขาพลาดไปกับจังหวะของกานาโชแต่หากมองในภาพรวมแล้วผมก็คิดว่าเขาทำออกมาได้ดีทีเดียวนะ ช่วงเวลาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและก็สำคัญมากๆสำหรับนักเตะใหม่เสมอหากคุณเริ่มต้นได้ดีคุณก็จะสามารถหลีกเลี่ยงเสียงซุบซิบนินทาที่คอยรบกวนจิตใจของคุณได้ซึ่งแน่นอนว่ามันจะทำให้คุณเล่นด้วยความสบายใจมากขึ้นเล่นด้วยความมั่นใจและผมก็คิดว่าเซิร์กซีสอบผ่านนะแต่มันก็ยังเร็วไปที่จะบอกแบบนี้เพราะเราคงต้องดูเขาอีกสักพักแหละว่าเขาจะเป็นของจริงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของดิมิทา เบอร์บาตอฟ อดีตกองหน้าจอมคลาสสิกของทีมปีศาจแดงเรานะครับ ที่ได้ออกมาพูดถึงอเลฮันโดร กานาโช กองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ที่ก็น่าจะยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งตัวแบกของทีมในซีซั่นนี้แบบเต็มตัวแล้วครับ ด้วยทางเบอร์บาตอฟได้ออกมายกย่องกานาโชว่าเป็นนักเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน พร้อมเรียนรู้อยู่ตลอด และก็มีผลงานที่น่าประทับใจตลอดมาตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พร้อมกับมองว่านี่คือสมบัติชิ้นสำคัญที่กองทัพปีศาจแดงต้องรักษาเอาไว้ให้ดีด้วยครับ อย่างไรก็ตามเขาก็มองว่ากานาโชยังต้องมีจุดที่ต้องแก้ไขเพื่อให้ตัวเองนั้นอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็นนักเตะที่ perfect มากกว่าเดิม นั่นก็คือเรื่องของการตัดสินใจกับการเล่นจังหวะสุดท้ายที่เขายังคงมีการตัดสินใจแบบเด็กๆในหลายครั้งครับ ด้วยดิมิทา เบอร์บาตอฟได้พูดถึงอเลฮันโดร กานาโชว่า ผมชอบการเล่นของเด็กคนนี้มากๆนะ เขามองไปข้างหน้าอยู่ตลอด พยายามจ่ายบอลไปข้างหน้า เขาแทบจะไม่มองกลับมาข้างหลังเลย พัฒนาการของเขาตอนนี้มันน่าสนใจมากๆ เขาดูเติบใหญ่ขึ้น มีการเล่นที่ดูโตขึ้น แต่แน่นอนว่าเขาก็ยังต้องเรียนรู้อีกพอสมควร กว่าจะไปถึงจุดที่เราหาข้อตำหนิไม่ได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คือการปล่อยบอลจังหวะสุดท้ายของเขานั่นแหละ เขาต้องเงยหน้ามองไปข้างหน้าหรือรอบๆก่อนว่าเขาควรจะทำอะไรต่อไป อย่างเช่นตอนอยู่หน้าปากประตูคู่แข่ง เขาควรจะยิงหรือว่าจ่ายกับคนที่มีโอกาสมากกว่า สิ่งเหล่านี้แหละเขายังคงตัดสินใจพลาดไปในบางครั้งแต่แน่นอนว่าของพวกนี้พัฒนากันได้ ดูเขาสิเขามีความกระตือรือร้นมากๆ เขาเหมือนเด็กคนหนึ่งล่ะ เขาพร้อมจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด อยากจะเล่นฟุตบอล คุณแค่ส่งบอลไปให้เขา เดี๋ยวเขาก็จัดการทุกอย่างเอง แน่นอนว่าเขาไม่จำเป็นต้องเล่นตามแบบแผนมากนัก เขาคือนักเตะแบบนี้แหละ โดยเฉพาะช่วงสามนาทีสุดท้าย หากคุณอยากได้ปาฏิหาริย์ คุณแค่ส่งบอลให้เด็กคนนี้ก็พอ ในซีซั่นนี้ความคาดหวังจากเหล่าแฟนบอลที่มีต่อตัวเขาจะเพิ่มมากขึ้น แฟนบอลจะต้องการอะไรจากเขามากขึ้น ดังนั้นในตอนนี้เขาแค่ต้องเริ่มบอกตัวเองว่า เขาต้องทำงานให้หนัก ต้องไปให้ถึงเป้าหมาย ต้องพาทีมคว้าชัยชนะ และก็เล่นให้ดีที่สุดเมื่อได้รับโอกาส และแน่นอนการยิงประตูจะช่วยให้เขามีความมั่นใจที่จะทำเรื่องพวกนี้ได้ดียิ่งขึ้นด้วย ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ